คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้พูดคุยกับพี่เต้กันไปในแล้วนะคะ ช่วงนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันต่อกับพี่เล็กค่ะ เจ้าของบริษัท Trekking Thailand Tour เกี่ยวกับกิจกรรมท่องเที่ยวในชุมชนที่จัดขึ้นในเขาใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เล็กค่ะ
สวัส สวัสดีค่ะ
กิจกรรมท่องเที่ยวในชุมชนของเขาใหญ่มีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ถ้าพูดถึงกิจกรรมอะค่ะ อย่างแรกเลยถ้ามาถึงเขาใหญ่แล้วที่ไม่ควรพลาดคือการเดินศึกษาธรรมชาติบนเขาใหญ่นะคะ ก็คือว่ามันเป็นที่บอกว่าทำไมต้องมาเดิน เพราะว่าที่เนี่ยที่เขาใหญ่เราอะตอนนี้คือเราเป็นมรดกโลกแล้ว
ค่ะ
และที่สำคัญคือเส้นทางการศึกษาธรรมชาติที่เขาใหญ่เนี่ยค่อนข้างง่าย แล้วก็สะดวกสบาย ดังนั้นจะเป็นเอ่อ destination สำคัญของนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเรามีการท่องเที่ยวค่อนข้างหลากหลาย อย่างเช่นว่าท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ
ค่ะ
ก็ก็ใครสนใจก็พาครอบครัวมาได้ อันนี้เป็นจุด แล้วก็ช่วงหน้าหนาวนี้ก็จะมีสวนดอกไม้ต่างๆ ซึ่งพี่เชื่อว่าจะเป็นแหล่งเช็คอินแล้วก็ถ่ายรูปให้กับนักท่องเที่ยวได้ที่ดีค่ะ
กิจกรรมอะไรซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมเด่นของเขาใหญ่ที่พวกเราห้ามพลาดกันเลยค่ะพี่เล็กค่ะ
โอ้โหอันนี้ต้องเป็นกิจกรรมเดินป่า
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันเนาะว่าที่เนี่ยจะเอ่อค่อนข้างจะครบถ้วนทางด้านธรรมชาติมาก ถ้าอย่างถ้าเราสังเกตได้ค่ะ ถ้าได้ขึ้นมีโอกาสได้ขึ้นอุทยานใช่ไหมคะ
ค่ะ
จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย ต้องชี้ว่าถ้าจะเดินป่าในประเทศไทยเนี่ย เขาใหญ่ต้องเป็นหนึ่งในนั้น ดังนั้นเนี่ย
อืม
เราก็จะเป็นแหล่งการเรียนรู้ทางธรรมชาติที่สำคัญนะคะ ดังนั้นเนี่ยช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงที่เราเปิดประเทศแล้วเนี่ยเราจะสามารถเห็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาที่นี่ค่อนข้างเยอะค่ะ
ทุกเพศทุกวัยไหมคะ
ทุกเพศทุกวัยค่ะ
ค่ะแล้วนอกจากกิจกรรมเดินป่ามีกิจกรรมทางธรรมชาติอื่นๆอีกไหมคะพี่เล็ก
ก็เราจะมีกิจกรรมถ้าสมมติลงมาจากอุทยานนะไฮไลท์อีกที่หนึ่งที่เราจะเห็นนะคะ ก็คือว่ากิจกรรมการดูค้างคาว
โอ
เป็น unseen อย่างหนึ่งคือเราจะสามารถเห็นค้างคาวออกจากถ้ำช่วงประมาณหัวค่ำนะคะ
้
เย็นๆน่ะก็จะออกมาประมาณ
ค่ะ
สองถึงสาม ล้านตัวเลยนะคะ ตรงนั้นก็ถือว่าเป็น
อืม
unseen อีกที่หนึ่งของเขาใหญ่ ยังไงก็เดี๋ยวเชิญทุกท่านลองมาสัมผัสบรรยากาศ โดยเฉพาะช่วงที่ออกสวยที่สุดนะคะ จะเป็นช่วงหน้าร้อน
ค่ะ
แล้วก็หน้าฝนหน้าหนาวเนี่ยจะมืดหน่อยค่ะจะเห็นจะเห็นเขาค่อยเป็นรางเส้นๆไม่ค่อยถามว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าสวยสวยบ้างเป็นบางครั้งอะค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ พี่เล็กเล่าให้ปอฟังว่าเขาใหญ่เนี่ยมีมนต์เสน่ห์สามารถที่จะเที่ยวได้ตลอดทั้งปีไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวเขาใหญ่คือมีครบหมดอยากให้พี่เล็กเล่าถึงเสน่ห์ในตรงนี้ให้ปอฟังหน่อยค่ะ
ใช่ ถ้ามีคนถามว่าถ้ามาเที่ยวอุทยานส่วนใหญ่เอ๊ะไม่ไม่ใช่อุทยานอย่างเดียวเขาใหญ่อย่างนี้นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าต้องมาหน้าหนาวสิต้องมาแต่จ่ริงๆแล้วเนี่ย
ใช
บริเวณของเขาใหญ่อะมันค่อนข้างครบองค์ประกอบอะค่ะ เพราะว่าแต่ละแต่ละ
ค่ะ
season เนี่ยมันก็จะมีเสน่ห์ของมันแต่ละอย่าง อย่างเช่นถ้ามาช่วงหน้าร้อนแน่นอน ผลไม้อาหาร เส้นนี้จะออกเยอะมาก
ได้ครบเลยค่ะ
ได้ครบเลย ดังนั้นถ้าอยากมาท่องเที่ยวเชิงเกษตร หรือท่องเที่ยวเชิง ผลไม้สวนผลไม้ที่นี่เราสามารถเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าได้ตลอดค่ะ
ค่ะ
และเราก็จะมีเทศกาลทุเรียนที่เราจะจัด
แล้วเขาบอกว่าเป็นไฮไลท์เลย
เป็นไฮไลท์เพราะว่าสวนทุเรียน ของที่นี่ค่ะทั้งหมด สามสิบเก้า สวนได้รับ จี ไอ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือทางพี่แล้วก็ทางสมาคมนะคะร่วมมือกันในการที่จะทำท่องเที่ยวเชิงเกษตร ก็คืออยากให้ทุกท่านเชิญชวนทุกท่านมาท่องเที่ยวสวนทุเรียนที่นี่จะได้รู้ว่าทุเรียนของเขาใหญ่มันต่างกับที่อื่นยังไง
อ่า ต้องมาชมในช่วง
นะคะ เดือนกรกฎาใช่ค่ะ
เดือนกรกฎาค่ะ
แล้วก็อีกอพอหมดช่วงร้อนแล้วเนี่ยช่วงฝนถามว่ามีอะไรบ้างช่วงฝนเนี่ยเป็นช่วง เขาเรียกว่า low season ของที่เนี่ยนะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะก็จะมีกลุ่มนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งค่อนข้างจะแบบเป็นเฉพาะก็คือกลุ่มที่เขาชอบ ดูเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลานกับ herping เขาเรียกว่า
อืม
herping tour หรือ reptile tour นะคะ
งูหรือเปล่าคะพี่เล็ก
งูใช่ค่ะ
ค่ะงู
พี่ก็จะมีกลุ่มลูกค้าเฉพาะตรงนี้อีกกลุ่มหนึ่ง
ซึ่งต้องมาดูช่วงหน้าฝน
ช่วงหน้าฝนจะดีค่ะเพราะว่าเป็นช่วงที่สัตว์เลื้อยคลานเขาออก ออกมาหาหาอาหารได้ง่ายนะคะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
สิ่งแรกที่เราคือทำทำเริ่มต้นทัวร์ มันเนี่ยก็เพราะว่าเราอีกอีก part หนึ่งของเรานะคะก็คือเรามีการจัดอบรมเรื่องเรื่องงูด้วย
ค่ะ
ซึ่งร่วมกับทางคุณนิกไวไลฟ์ถ้ารู้จักกันนะคะถ้าถ้าเล็กเชื่อว่าทุกคนรู้จักกับเขาก็คือว่าเราร่วมกันในการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเ,
ค่ะ
เรื่องงู
ค่ะ
แล้วก็มี request เข้ามาว่าทำไมอยากจะท่องเที่ยวเพื่อศึกษาพฤติกรรมเขาในธรรมชาติจริงๆพี่ก็เลยลองจัดทริปนี้ออกมา
ค่ะ
ก็ได้รับผลตอบรับค่อนข้างดีค่ะ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่า season ของหน้าฝนเนี่ยก็จะเป็นการท่องเที่ยวเฉพาะด้านสำหรับคนที่ชอบเฉพาะกลุ่มแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าใครได้ขึ้นไปบนภูเขา ที่เขาใหญ่หรือแม้แม้กระทั่ง ทุกสถานที่ที่ที่เป็นระดับสูงๆนะคะ หลังฝนตกจะได้วิวบรรยากาศที่สวยมาก
มีหมอก
มีหมอกบางๆหลังฝนตกอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่ง
ของเขาใหญ่
ที่มาเที่ยวที่เขาใหญ่ใช่ค่ะ
ค่ะ และ high season แน่นอน หน้าหนาว
แน่นอนโอ้ทุกครบหมดทั้ง
คนไทยต้องจองมาเขาใหญ่ช่วงหน้าหนาวค่ะ
ใช่ก็จะมีสวนดอกไม้ที่อยู่ใกล้ๆที่เราใกล้ๆมาก็คือสวนฮอกไกโดสวนดอกไม้ฮอกไกโดค่ะแล้วก็จะมีสวนดอกไม้อีกที่หนึ่งอยู่ตรงหมูสีนะคะตรงนั้นก็เป็นสวนดอกไม้เป็นทุ่งดอกไม้เหมือนกันแล้วประกอบกับไร่ไวน์ทุกที่
ค่ะ อืม
ก็จะบรรยากาศดีทุกที่
องุ่นล่ะคะจะออกในช่วงช่วงเดือนไหน
ไร่องุ่น ไร่องุ่นนะคะก็จะออกในช่วงระหว่าง ปลายปลายพฤศจิกาถึงกุมภาถือว่าเป็น high season ของไร่องุ่นเขาจะมีเทศกาลเก็บองุ่นนะคะทั้งสองที่เลย
และอีกกิจกรรมการท่องเที่ยวที่ปอเห็นได้ชัดเลยนะคะ ที่เขาใหญ่ก็คือกิจกรรมเกี่ยวกับกีฬา
อ๋อใช่
การขี่ปั่นจักรยาน
ใช่ค่ะก็จะเป็นกลุ่มที่สามารถมาเขาเรียกว่าเป็นอีเวนต์
ค่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มที่บางครั้งเนี่ยอาจจะมีจัดการแข่งขันขนาดย่อมหรือขนาดย่อยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเราจะมีเขาใหญ่มาราธอนนะคะการวิ่งซึ่งเหมือนคล้ายๆตอนนี้เหมือนเป็นประเพณีของเขาใหญ่แล้วปีนี้ก็เราจะจัดเดือนพฤศจิกายนนะคะก็จะเป็นครั้งที่ห้า
ค่ะ อืม
ของเขาใหญ่แล้วค่ะก็ค่อนข้างจะเป็นที่เป็นการยอมรับ
ค่ะ ค่ะ
ของของคนที่ชอบสายสุขภาพสายวิ่งอะค่ะ
ฟังดูการท่องเที่ยวของเขาใหญ่ค่อนข้างครบเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบนิเวศวิทยาหรือจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นมีการทำงานร่วมกับคนในชุมชนอย่างไรบ้างคะพี่เล็กคะ
จริงๆแล้วการท่องเที่ยวในชุมชนเนี่ยเราต้องขอบอกเลยนะคะว่าเราได้ได้รับการร่วมมือค่อนข้างดีมากนะคะตอนนี้เราพยายามจะเจาะให้เขามีส่วนร่วมให้มากที่สุดนะคะนอกจากการท่องเที่ยวเชิงนิเวศหรือการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแล้วอนาคตที่เราเราเรากำลังจะทำต่อไปคือการท่องเที่ยวร่วมมือกับวิสาหกิจชุมชนอย่างเช่น
ค่ะ อืม
ตอนนี้เอ่อเรามีการท่องเที่ยวเชิงกึ่งอนุรักษ์ก็คือการพายเรือคายัก
ค่ะ
นะคะตรงตรงน้ำผุด นะคะแล้วก็ให้ทางชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมณตรงนี้ด้วยก็คือเขาจะดูแลเรื่องการ
อืม
พายเรือแล้วก็อาจจะมีการทำเวิร์กช็อปที่ร่วมกับชุมชนแล้วก็ชุมชนเขาสามารถเอามาโชว์ผลิตภัณฑ์ของตัวเองในชุมชนของตัวเองก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างการท่องเที่ยว
อืม ค่ะ ตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดเริ่มดีขึ้น
ค่ะ
มีการเปิดประเทศ นักท่องเที่ยวเริ่มกลับมา สำหรับเขาใหญ่ล่ะคะ จำนวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่เขาใหญ่เพิ่มมากขึ้นหรือไม่คะ
ตอนนี้ถือว่าเขาใหญ่โชคดีมากคือ
อืม ค่ะ
เอ่อเอาเป็นว่าถ้าไม่เทียบกับโควิดช่วงแรกใช่ไหมคะถ้าเป็นโควิดเอาอย่างปีที่แล้วเนี่ยต่อให้มีโควิด แต่นักท่องเที่ยวก็นักท่องเที่ยวก็ไม่ได้ได้ลดลงอะไรมากถือเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าหาที่ใกล้ตัวที่สุดแต่ปลอดภัยสุด
อืม ค่ะ
และของเราก็คือเราจะมีการอบรมแล้วก็เรื่องมาตรการอะไรค่อนข้างครบตลอดทั้งปีดังนั้นเนี่ยเราสามารถให้ความไว้วางใจกับนักท่องเที่ยวได้ว่ามาเขาใหญ่ปลอดภัยแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
และที่ผ่านมาปัญหาและอุปสรรคที่พี่เล็กได้เจอเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่เขาใหญ่คืออะไรคะ
ปัญหาและอุปสรรคก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทาง
อืม
โดยสาธารณะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าบางทีนักท่องเที่ยวหลายคนโดยเฉพาะต่างชาติบางทีเขามาถึงสถานีรถไฟ
ค่ะ
เขาก็ไม่ทราบว่าจะต่อมาเส้นทางนี้ยังไง
อืม
อันนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นปัญหาที่เราก็จะพยายามแก้กันในอนาคต เพราะว่าเราเชื่อว่าต่อไปเราต้องรองรับนักท่องเที่ยวมากกว่านี้แน่ๆค่ะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเป็นช่วงที่เรากำลังจะจะแก้ปัญหากันตรงนี้ แต่ว่าถ้าสำหรับคนไทยแล้วไม่มีปัญหาพี่คิดว่าไม่มีปัญหาทุกคนขับรถมีรถส่วนตัวค่ะ
เพราะทุกคนขับรถ ค่ะ มองภาพของการท่องเที่ยวเขาใหญ่ในอนาคตหลังจากนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่เล็ก
มันมองได้สองแง่นะคะ เพราะว่าการท่องเที่ยวพอนักท่องเที่ยว พี่เชื่อว่านักท่องเที่ยวจะมาเป็นจุด destination อีกที่หนึ่งของนักท่องเที่ยวทั่วไปอยู่แล้ว ทั่วประเทศหรือว่าแม้กระทั่งทั่วโลกอะค่ะ
ค่ะ ทั่วโลก
แล้วก็จะเป็นจุด มันจะมีสองกลุ่มก็คือแถบนี้อาจจะเจริญขึ้นเยอะถ้าเทียบกับเมื่อสิบปีที่แล้ว
อืม ค่ะ
เราจะสามารถเห็นตึกหรือรีสอร์ทหรืออะไรหรือว่า แหล่งการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเยอะ แต่อีกมุมหนึ่งนะคะในแนวของธรรมชาติ แล้วก็แนวอนุรักษ์แล้วก็ค่อนข้างจะกังวลว่าถ้าสมมติว่ามีนักท่องเที่ยวปริมาณนักท่องเที่ยวมากขึ้น เราสามารถจะดูแลเขาให้ให้อยู่คู่กับเราไปนานๆได้หรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขึ้นอุทยาน ดังนั้นเราควรจะเคร่งครัดในการใช้มาตรการห้ามอให้มากที่สุดเพราะว่าอย่างน้อยๆเรื่องสัตว์ป่า
อืม
เราไปถึงบ้านเขาแล้ว เราก็ควรจะ ทำยังไงให้เคารพในกฎกติกาของเขา การเจอเขาไม่ควรให้อาหารเขาไม่ขับรถเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่อนข้างจะสำคัญ
ห้ามออย่างที่พี่เล็กได้พูดไว้คืออะไรคะ
ก็คือไม่ให้อาหารสัตว์นะคะ
อืม
ถ้าเจอสัตว์ป่าก็ไม่ควรอย่างเช่น
เพราะว่าอะไรคะพี่เล็ก
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเอาอาหารของเราเนี่ยไปให้เขาโดยพฤติกรรมอย่างเช่นเวลาขึ้นอุทยานเราจะเจอลิง
ค่ะ
เยอะใช่ไหมคะ แล้วเราเอาอาหารเราไปให้เขาเนี่ยแปลว่าเขาก็จะปรับพฤติกรรมของเขาละแปลว่าเขาจะหากินเองไม่ได้
อืม
ดังนั้นเขารู้ว่าถ้าเขาออกมาตรงถนน
ค่ะ
จะมีคนโยนอาหารให้เขา เขาก็จะปรับพฤติกรรมของเขาก็คือ
ก็คือเขาก็จะไม่หากินของเขาเอง
เขาจะไม่หากินใช่แล้วก็อย่างที่สองคืออาหารที่เราให้เขาเนี่ยมันไม่ใช่อาหารสำหรับสัตว์
อืม
ดังนั้นในอาหารของคนนะคะจะมีพวกโซเดียมหรืออะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ว่าเขาเป็นโรคง่ายขึ้นด้วย
ค่ะ
ค่ะ อย่างที่สองคือไม่ขับรถเร็ว
อืม
เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนอุทยานก็คือทุกครั้งที่เป็นช่วงเทศกาลจะมีสัตว์เกิดอุบัติเหตุบ่อย
อืม
นะคะ แล้วก็ไม่เสียงดัง
ค่ะ
ไม่ขับรถเร็ว แล้วก็ ไม่ทิ้งขยะ
ไม่ทิ้งขยะสำคัญมาก
ค่ะใช่สำคัญมากก็คือการเดินการเดินเข้าไปในอุทยานหรือเข้าไปในเส้นทางสัตว์เส้นทางเดินป่าอย่างเงี้ยถ้าเราไปทิ้ง เศษ พลาสติก หรือห่อขนมที่เป็นพลาสติกอย่างเงี้ยค่ะ พวก ช้างหรือกวางเนี่ยเขาไม่รู้ว่านั่นคืออะไรเขาก็จะกินเข้าไปพอกินเข้าไปปุ๊บมันก็เกิดปัญหา
ค่ะ ค่ะ
ให้เขาค่ะ
พี่เล็กคะในจุดที่ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มมากยิ่งขึ้นแน่นอนที่สุดเศรษฐกิจในเขาใหญ่ก็ต้องดีขึ้นตามมาความเจริญเข้ามาเขาใหญ่มากยิ่งขึ้นพี่เล็กมีความกังวลไหมคะว่าสภาพแวดล้อมหรือความเจริญเนี่ยจะมาเปลี่ยนแปลงความเป็นธรรมชาติของเขาใหญ่ในอนาคตคะ
อืม เอาจริงๆพี่กลัวนะ พี่ก็ค่อนข้างค่อนข้างกลัวเหมือนกันแต่พี่เชื่อว่าบุคคลหรือนักท่องเที่ยวที่มาที่เขาใหญ่เนี่ยส่วนหนึ่งอ่ะเขาต้องคิดได้อยู่แล้วล่ะว่าเขาต้องมา แล้วต้องถ้าเขาอยากจะให้มีพื้นที่ตรงนี้เพื่อการท่องเที่ยวนานๆพี่เชื่อว่า ทุกๆคนต้องร่วมมือกันว่าจะทำยังไงให้เขาใหญ่ยั่งยืนให้มากที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
มองทิศทางการท่องเที่ยวในอนาคตเป็นอย่างไรบ้างคะ
อ๋อที่เขาใหญ่พี่คิดว่าจะเป็นเป็นสถานที่ที่สำคัญอีกที่หนึ่งเป็นแหล่งแหล่งทองอีกที่หนึ่ง
เป็น World Destination
World Destination เพราะตอนนี้ก็กึ่งกึ่ง
ค่ะ
World Destination อยู่แล้วค่ะเพราะพูดว่า
ค่ะ
เขาใหญ่เนี่ยพอเรา keyword เข้าไป หาเกี่ยวกับเขาใหญ่เนี่ยมันจะก็จะขึ้นมาอยู่แล้วว่าทุกอย่างมันหลากหลายมากมายและค่อนข้างครบถ้วน
อืม ค่ะ เพราะว่าได้ยินพี่เล็กพูดว่าเขาใหญ่ตอนนี้ก็เป็น
ค่ะ
MICE Destination ด้วยถูกต้องไหม่คะ
ใช
เป็นกลุ่มไหนบ้างคะ
คือตอนนี้จังหวัดนครราชสีมาค่ะเราได้ประกาศเป็นเมืองไมซ์ก็คือว่าเป็นเมืองที่พร้อมเกี่ยวกับการจัดนิทรรศการและประชุมนะคะแต่ตอนนี้เราอาจจะอยู่ในช่วงของการเป็น เป็น local MICE ก็คือยังไม่ถึงกับเป็น
อืม
international MICE แต่ว่าเราก็คาดหวังว่าในอนาคต ผู้ประกอบการของเขาใหญ่จะสามารถปรับตัวแล้วก็รองรับเป็น international MICE ได้เพราะว่าการที่เป็น international MICE เนี่ยเราต้องมี มีองค์ประกอบค่อนข้างครบให้มากที่สุดนะคะแต่ตอนนี้ถามว่าเรามีครบไหมเรามีเกือบครบแล้ว
อืมค่ะ
แต่ว่าอาจจะมีบางส่วนที่ยังเรายังไม่พร้อมเท่าไหร่แต่คิดว่าเร็วๆนี้ค่ะถ้า ทุกอย่างเข้ามาพร้อมอย่างเช่น การเดินทางสะดวกขึ้นเส้นทางที่มาง่ายขึ้นพี่ว่าเร็วๆนี้ค่ะไม่ไม่ไม่น่าเกินกี่ปีนี้ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายค่ะ อยากให้พี่เล็กฝากถึงนักท่องเที่ยวค่ะ ที่มีความสนใจอยากมาท่องเที่ยวที่เขาใหญ่ค่ะ
ก็ขอฝากนะคะว่าถ้าสมมติว่านักท่องเที่ยวที่มาสนใจที่จะมาท่องเที่ยวที่เขาใหญ่นะคะอย่างแรก ก็ขอให้มีความสุขละกันเพราะเราชอบเรียก ฉายาของที่นี่ว่าหุบเขาแห่งความสุขนะคะ
อืม
ก็ขอให้ทุกคนเอาความสุขมาอยู่ที่นี่รวมกันอยู่ที่นี่ขอให้เป็นสถานที่ที่เราต้อนรับทุกท่านไม่ว่าท่านจะเป็นคนไทยต่างชาติหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วขอให้ที่นี่ได้สร้างรอยยิ้มและความสุขของของทุกท่านนะคะแล้วก็ที่สำคัญเรามีสถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างหลากหลายและก็ครบถ้วน
ค่ะ
มากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคณะที่จะมาท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคณะ ใหญ่หรือว่ามาส่วนตัวครอบครัว
ค่ะ
ของเรานี่ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ